สวัสดีวันเสาร์ค่ะทุกคน โอ้ หมอกลงหนักมากเลยค่ะวันนี้ เช้านี้ฝนตกโปรยๆนะ แล้วก็หมอกลงมานิดนึง ไม่ใช่นิดนึงสิ <laughs> หมอกลงหนักมาก หญ้าสีเหลืองหมดแล้วนะคะ ใบไม้ใบอะไรก็ เหลืองหมดแล้วเนาะ แม่รินชวนสามี มาเลาะดูเห็ดค่ะ โอ้ ไม่รู้จะมีไหม เพราะว่า ปีนี้เห็ดมัน โอ้ น้อยมากเลยนะ มาดูเห็ดใกล้ๆบ้านนะคะทุกคน ว่าไปไกลไม่ได้เพราะฝนตกด้วย แล้วก็แวบเข้ามาเดินสักสิบนาทีค่ะ เจอดอกเดียวก็ยังดีเนาะ เออเจอเห็ดมันปูเฮ้ย เห็ดผึ้งหวานสักดอกหนึ่งเอาไปใส่ริซอตโต้ค่ะ ถ้าเจอนะ เพราะตอนขับรถมานะก็เจอเห็ดไอ เห็ดเมาเยอะอยู่นะ ข้างทาง จะมีไหม เห็ดจะมีสักดอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โหหญ้า เนี่ย เหลืองหมดแล้วค่ะทุกคน ทุกปีตรงนี้ยังพอได้เก็บเห็ดผึ้งอยู่นะ ดอกสองดอกเนาะ แต่มาปีนี้ยังไม่เจอสักดอกเลย นี่ แปดเห็ดแครอทไหมเนี่ย มีอยู่นะเหลืองๆแต่ว่ามันไม่ใช่เห็ดที่เรา เก็บเนาะ โหยแม้แต่เห็ดเมาก็ไม่มีเลยที่นี่ เห็ด เห็ดแดงเห็ดดินเห็ดน้ำหมากไม่มีอุ้ย เห็ดอะไร โอ้ย เห็ดน้ำหมากแต่ว่ามันแก่แล้วค่ะทุกคน นี่ โดนทากกินไปจน ไอ้นี่ละ ปีที่แล้วก็ได้เก็บอยู่นะที่นี่สามสี่ห้าดอกอยู่ มีไหมน้อ อันนี้เห็ดอะไร อันนี้แม่ลินก็เคยเห็นคนกินอยู่นะ คล้ายๆเห็ดตับเต่าบ้านเรา เนี่ย แต่ว่าตัวเองไม่กิน ไม่เคยกินก็ไม่กิน เสียงสามีเดินข้างๆ <laughs> แยกกันเดิน โอ้ ใต้ต้นมงต้นไม้ก็ไม่มีเลยนะ วันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนดอกเล็กๆเนี่ย สีขาว เยอะอยู่ ฝนมาแล้ว Proprio zero papi. Zero fungo. Oh. Boh, non c'è più. Andiamo, sta arrivando acqua.
Guarda qui.
Dove? Porcino? No. <laughs> สามีเจอเห็ดแต่มันไม่ใช่เห็ดกิน <laughs> นี่ น่ารักดี กลับดีกว่าค่ะทุกคน ไม่เจอเห็ดเลย อันนี้เห็ดอะไร เห็ดนางแกะ แก่แล้ว เห็ดนางแกะ เน่าแล้ว กลับแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมารินเนาะทั้ง เข้ามาดูใหม่แล้วก็ที่ดูติดตามกันมานะคะทุกคน วันนี้ไม่เจอเห็ดเลยค่ะ มาเดินป่า แล้วเห็ดก็ไม่เจอนะ กลับแล้วค่ะ มือหนาวมากเลยตอนนี้มือเหี่ยวหมดแล้ว หนาวเพราะฝนมันเริ่มตกแล้วค่ะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ โอ้ย ต้นสนสวยมากเลย ดูสิ